สืบทอดกันมานาน แสดงออกถึงกตัญญูรู้คุณ ความกตัญญูเป็นค่านิยมและปฏิบัติที่หลากหลายและแตกต่างกัน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะผู้บริหารและท่านผู้ว่าด้วยครับและเดี๋ยวขอความกรุณา
นะครับนิดนึงครับนะครับมองกล้องหน่อยครับ
ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเชิญนะ สุดยอดเลย สว่างทั้งสองอย่างเลยครับคุณนายท่านผู้ว่านะ เนี่ย
ยาวเลยครับเดินเข้าไปข้างในอีกครับเดินเข้าไปข้างในอีกครับ เดินเข้ามาข้างในอีกครับ เดินเข้ามาข้างในอีกครับเดินเข้ามา
ที่ตรงกลางนิดนึงครับตรงกลางนิดนึงครับ
นั่งจุดกลางโป๊ะครับ
จุดธูปตรงด้านกลางเลยนะครับ
ตรงกลางโป๊ะเลยนะครับ
172 สัดส่วน 34 26 35 กำลังศึกษาอยู่มหาปริญญาตรีครับ ผู้ส่งเข้าประกวดบริษัทอาเรียครีเอชั่นจำกัดครับ ค่ะอยู่ระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยรามคำแหง ผู้ส่งเข้าประกวด
มีกระทงเท่านั้นลงเรือได้เลยครับ เชิญเลยครับมาเลยครับ
ครับน้อง
ลงไปแล้วนะครับทิศในนะครับแถวหน้านั่งแถวหน้าเต็มและทิศในอย่านั่งเลยถ้าท่านนั่งก่อนปุ๊บเนี่ยคนก็ลงไป